เปิดรับคำถาม Q&A สำหรับใครที่สนใจที่จะมาถามคำถาม Q&A นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็คือผมคอมเมนต์บอกคุณผู้ชมเอาไว้คลิปที่แล้วว่า จะทำคลิปเปิดรับคำถาม Q&A แต่มีคุณผู้ชมบางส่วนนะครับผมเข้าไปถามคำถามก่อนแล้ว 2 คนนะครับ ก็ <laughs> ผมแนะนำให้มาถามใหม่ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ตอบคำถาม Q&A คลิปหน้านะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมหรือคลิปไหนๆในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะ ฆ่าใครสักคนแถวนี้แถมให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะ ไม่เห็นหัว โอ้โหเลือด เคตัวงอเลย เอ้าว้าว โหเกมนี้ easy นะ โอ้ easy easy